สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะคือความสำคัญในชีวิตของคนเราหรือว่ามนุษย์เราในโลกนี้ ฝึกจิตด้วยสติสัมปชัญญะ เพื่อช่วยให้มีจิตใจที่มีความสุข สติความรู้สึกนึกคิดสัมปชัญญะ ความรู้รอบ เราทั้งหลายเคยสนใจในการอยู่ดีกินดีอยู่เสมอ และสนใจในความดีในจิตใจ สามารถที่จะนำพาให้การดำรงชีวิตอยู่ดีด้วยมีความสงบความสุข คืออยู่ดีกินดีก็หมายความว่าทำหน้าที่อาชีพอย่างสุจริต และมีจิตใจที่มีความสุขนั้น อันทำให้การฝึกจิตใจแต่ละบุคคล ให้เห็นความดีด้วยสติสัมปชัญญะ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นที่จะนำไปสู่ความสงบ ไม่ใช่ว่าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่วัดนั้นวัดนี้ เท่านั้นเท่านี้ แต่การฝึกสติ ฝึกปฏิบัติทุกวันทุกเวลาที่ตื่นรู้ด้วยสติ ตื่นรู้ด้วยสัมปชัญญะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาทุกคนมีความสุขได้ ถ้าทำได้และตั้งใจ การฝึกให้มีสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องที่ช่วยให้จิตใจมีความสุขอย่างนิรันดรเสมอ เราจึงสมควรที่จะฝึกมีสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกและความระลึกได้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าการที่เรามีลมหายใจอยู่บนโลกแห่งนี้